ไปต่อกันที่นวัตกรรมก่อสร้างเพื่อความยั่งยืนกับสะพานคอนกรีตพิมพ์ 3 มิติที่ชื่อว่าฟีนิกซ์ค่ะ สะพานแห่งนี้ใช้วัสดุรีไซเคิลซึ่งสามารถทำออกมาได้แข็งแรงแล้วก็ทนทาน แต่ขณะเดียวกันก็ยังช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมก่อสร้างด้วยค่ะ
โฮซิม บริษัทด้านการก่อสร้างสัญชาติสวิส เปิดตัวผลงานสะพานคอนกรีตพิมพ์3มิติในชื่อว่าฟีนิกซ์ซึ่งมีความพิเศษคือใช้หมึกพิมพ์บล็อกคอนกรีตที่มีส่วนผสมของวัสดุรีไซเคิลถึง 10 ตัน แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของการก่อสร้าง โดยเทคโนโลยีการพิมพ์ 3 มิติที่มีความยั่งยืนมากขึ้น การสร้างสะพานแห่งนี้ต่อยอดมาจากผลงานการสร้างสะพานตัวก่อนหน้าในชื่อ Stratus ซึ่งเคยจัดแสดงที่เมืองเวนิส ประเทศอิตาลีมาแล้วเมื่อปี 2021 โดยสะพานแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นสะพานคอนกรีตพิมพ์ 3 มิติแห่งแรกของโลกที่ไม่มีการเสริมโครงสร้าง โดยปัจจุบันบริษัทได้ปรับสูตรคอนกรีตที่ใช้ในการพิมพ์บล็อกก่อสะพานขึ้นมาใหม่ โดยใช้เทคโนโลยี Eco-Cycle หรือเทคโนโลยีการผลิตคอนกรีตที่ยั่งยืน ด้วยการผสมวัสดุรีไซเคิลต่างๆ เช่นคอนกรีต เศษปูนจากสะพานตัวเก่า เข้ากับซีเมนต์ที่สามารถรีไซเคิลได้ ซึ่งบริษัทระบุว่าหมึกพิมพ์คอนกรีตสูตรใหม่นี้จะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง40%เมื่อเทียบกับหมึกพิมพ์คอนกรีตที่ใช้ในการสร้างสะพานตัวเก่า สำหรับการก่อสร้างบริษัทได้จับมือกับบริษัทสถาปนิกระดับโลกอย่างซาฮาฮาดิดร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีแห่งสหพันธ์สวิสหรือ ETH Zurich และบริษัทพันธมิตรอื่นๆในการออกแบบตัวสะพานและคำนวณแบบดิจิทัลเพื่อความแม่นยำในการขึ้นรูปโครงสร้างของสะพานก่อนจะใช้เทคโนโลยีการพิมพ์3มิติในการพิมพ์บล็อกคอนกรีต บริษัทระบุว่าด้วยวิธีการนี้ก็ทำให้ได้บล็อกคอนกรีตที่สามารถถอดประกอบและรีไซเคิลได้ง่ายช่วยลดการใช้วัสดุลงถึง50%แต่ไม่กระทบต่อประสิทธิภาพการใช้งานทำให้ได้ตัวสะพานที่คงทนสามารถรับน้ำหนักได้ดีและกลายมาเป็นสะพานฟีนิกซ์ซึ่งปัจจุบันนี้ตั้งอยู่ที่เมืองลียงประเทศฝรั่งเศสทางนี้ทีมผู้พัฒนากำลังอยู่ในระหว่างการสำรวจแนวทางต่อยอดไปสู่การใช้งานจริงในโครงสร้างอื่นๆหรือโครงสร้างที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นเพื่อตอบโจทย์การก่อสร้างอย่างยั่งยืนที่ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนในการก่อสร้างให้น้อยลงและใช้วัสดุรีไซเคิลให้ได้มากที่สุดเพื่อช่วยรักษาการใช้ทรัพยากรธรรมชาติของโลก